ยืนระยะครับของผู้เล่นครับประสบการณ์ครับความเก่าเกมครับต้องยกให้ทางด้านทีมช่างคูณนะครับธนุศาสตร์และวิโรจน์แล้วก็อุเทนกู้เขียวครับส่วนทางด้านความสดนะครับ ยกให้ทางด้านเก่งบ้านมะขามแล้วก็บอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ
ใช่ครับผม ความสด จากไร่นะครับผม
ครับ
ทั้งจังหวะเกมทำแล้วก็
พร้อมครับ
จังหวะเกมรับนะครับผม
มาดูกันนะครับเกมที่สามนะครับสิบเอ็ดคะแนน
โอ้ดู
หนองหานเป็นฝ่ายส่งลูก
นะครับ
ดูสีหน้าพี่ปักครับ เหมือนจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่พี่ปักไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับผมถึงกับแพ้เลยนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ ร่างกายไม่ร้อยแต่ดูใจ
พร้อม
โอ้โห
แกนี่ร้อยจริงๆครับ
ศูนย์
ใจเกินร้อยครับธนุศาสตร์และวิโรจน์ครับต้องบอกอย่างนั้นครับเอาแล้วครับลูกเสือไปครับ
ศูนย์
อุเทนเปิดให้กับธนุศาสตร์ชงขึ้นมาอุเทนเรียบร้อยหรือเปล่าครับ
ช่างคุณได้แต้ม
ต้องดูพี่ปักจะยืนระยะได้ขนาดไหนครับ
คือ ใช่ครับ คือท่าเตะของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยหลากหลายนะครับ
ครับ
แต่สังเกตดูท่าเตะพี่อาร์ตนะครับ จะไม่ได้บิดสะโพกเหมือนน้องบอล
พร้อมครับ
แต่ว่าดูจังหวะการจ้องลูกของเจ้าตัวนะ คือเจ้าตัวนิ่งมากนะครับ
หนึ่ง
ครับ
ถึงแม้ว่าลูกจะเป็นลูกที่เตะยากนะครับ
ศูนย์
นำที่หนึ่งต่อศูนย์ครับช่างคูณเฟอร์นิเจอร์ครับเซตตัดสินครับ final set final set เรายังไงโอ้เกี่ยวได้ครับอาร์ตหนึ่งสองสาม
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ โหสุดยอดครับ อุเทนกู้เขียวครับแชมป์เก่าครับ
เอาเลยครับผมจะมาแรงแซงทางโค้งหรือเปล่าครับช่างคูณครับ จังหวะรับลูกเมื่อสักครู่นี้แล้วสอดตัวขึ้นมาเตะครับพี่อาร์ท่าเรือ
เกี่ยวได้เฉยเลยครับ
โอ้ โห
โอ้
ที่ต้องบอกว่าเป็นช็อตแฮตทริกเลยนะครับของทางด้านอุเทนกู้เขียวครับ
คืออย่างที่ผมบอกช่วงต้นเกมนะว่านักกีฬาทั้งสองทีมเนี่ยเล่นไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
คือพี่อาร์ตเนี่ยเป็นนักกีฬาใช้หลังเท้าขวาคือข้างถนัดเท่านั้นนะครับ แต่อย่างน้องเก่งเนี่ยคือใช้ได้สองสองเท้าเลย แล้วลูกเมื่อสักครู่นี้รับหลังเท้าขวาเหมือนจะฉลับออกด้านข้างไปนิดหน่อยนะครับทำให้จังหวะการยกกลับเข้ามาเนี่ยมัน
ครับ
พร้อมครับ
ไกลไปนิดนะครับ
อื
โอ้
ม
เอาเลยครับผม
สอง ศูนย์
สองต่อศูนย์ครับช่างคูณครับโอ้ยได้ใจหรือเปล่าครับเสิร์ฟออกไปครับในช็อตนี้ครับ
พร้อมครับ หลังได้แต้ม
เอาเลยครับผม
เป็นคะแนนของทีมโอเคหนองหานบ้างครับ
อีกสิบแต้มต่อจากนี้ครับผมเก่งบอลต้องละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลยครับ
หนึ่ง สอง
พลาดไม่ได้เก่งบอล สกอร์หนึ่งต่อสองครับเกมเสิร์ฟก็วางหลังไปครับพี่ปักเปิดแล้วยกเข้ามาให้กับพี่อาร์ตลูกนี้ครับ
คุณได้แต้ม
โอ้โหชงตรงจุดอย่างนี้ต้องให้เลยครับใส่สกอร์รอได้เลยครับทีมช่างคูณครับ
เขาทิ้งครับ
แฟนๆทางบ้าน
ทิ้งห่างออกไปครับแต้มครับ
เชียร์ใครคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
สาม หนึ่ง
เรียกเพื่อนเข้ามาดูด้วยครับเกมนี้สนุกครับ
โอ้โห
เอาละครับแต่โอ้โหเริ่มพลาดนะครับโดนเกี่ยวครับเป็นโอกาสของช่างคูณครับแชมป์เก่าโอ้โหเกี่ยวคืน
เอาเลยครับเกี่ยวคืน
โอ้
โอ้เสียของครับลูกนี้
โอ้นี่ครับประสบการณ์ครับความเก่าเกมของทางฝั่งอาร์ตกับปาร์คครับ โอ้เล่นจริงๆครับ
คือลูกนี้มันล้นแล้วครับน้องเก่งจริงๆก็เข้าไปถึงลูกแล้วครับ แต่ว่าจังหวะการเล่นโอ้พยายามจะชงหลักกลับหลังมาให้น้องบอลครับแต่ลูกนี้พลาดครับ
สี่ หนึ่ง
สกอร์สี่ต่อหนึ่งครับขึ้นนำไปถึงสามแต้มครับเกมเสิร์ฟ เจาะมาที่น้องเก่งครับเปิดแล้วยกขึ้นมาที่หัวเสาให้กับ
อ้าวดูครับว่าจะกลับมาได้ไหมครับสำหรับบอลกับเก่งครับ
ไอ้ครับ โอ้
โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับผมขอใช้คำนี้ก่อนนะครับไม่อยากจะเชื่อจริงๆครับเพราะว่าเซตแรกนี้ทำได้เหนือกว่าเยอะเลยนะครับทางด้านทีมโอเคหนองหานอุดรครับแต่ว่า
โอ้
ผมครับ
เซตที่สองและเซตที่สามนี้ครับเริ่มจะเข้าทางแชมป์เก่าครับ
ห้า หนึ่ง
ธนุศาสตร์วิโรจน์ครับเจ้าปาร์คครับ พ่อหนุ่มลูกอ่อนเลยครับต้องบอกอย่างนี้เลยครับเอาเลยครับขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกทำไม่พลาดครับไล่ขึ้นมาครับโอเคหนองหานอุดรครับ
หาได้แต้ม
ตอนนี้เนี่ย
อูแต่ยังตามหลังอยู่ครับ
สิ่งที่เก่งบอลต้องทำคือต้องดึง
ส่งลูกครับ
สมาธิและสติตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เพราะอย่างที่เราดูช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าน้องเล่นได้ฟอร์มต้นเกมเนี่ยพี่อาร์ตพี่ปักเอายากเหมือนกันนะครับ
สอง ห้า
และเกมนี้สิบเอ็ดแต้มด้วยนะครับ
โอ้โหนี่เกมสั้นๆครับได้ใจความครับไปทางไหนครับโอ้แชมป์เก่า
โอ้โห ยก
ได้
ครับ
ยกมาจากข้างหลัง
แต้ม
โอ้พี่ปักลูก
นะ
เวลายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
นี้ครับต้องชมเลยครับจังหวะการดีดครับ
โอ้นี่
แล้วก็เปลี่ยนแดนนะครับที่แต้มที่หกครับหูเดินกระเพกครับ
เอาเลยครับเปลี่ยนฝั่งแล้วครับ
ครับผม
ดูครับเนี่ยยกจากด้านหลังครับดีดกลับมาเลยครับ
คือเซตตัดสินนี้ตัดสินแค่สิบเอ็ดแต้มนะครับแฟนๆครับ
ครับ
เข้าที่ครับ
เป็นเซตที่สามครับแชมป์เก่าครับโอ้โหที่หัวจิตหัวใจแท้ๆเลยครับหมายเลข
หก
สิบสี่คนนี้ครับ
สอง
ธนุศาสตร์วิโรจน์ครับ
สกอร์หกต่อสองครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ของอุเทนกู้เขียวแล้วเสิร์ฟเจาะเข้าช่องกลางไปเปิดแล้วยกเล่นเองแล้วครับบอลน้อย เนี่ยครับ บอลน้อยต้องเตะ
หาได้แต้ม
ตรงนี้เท่านั้นนะครับผม
ครับรอไม่ได้แล้วนะครับมีเท่าไหร่ต้องงัดออกมาครับวิทยายุทธ
ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ครับทั้งบอลทั้งเก่งเลยครับ
ครับเหมือนจะหลุดไปครับช่วงต้นเกมครับของเซตตัดสินครับ
สาม หก
วัดแชมป์กันแล้วครับเซตนี้โอ้ย
เอา
ต้องคุณได้แต้ม
เสียดายเลยครับ
นี่ครับความผิดพลาดของบอลน้อยครับเริ่มหน้าตา
เนี่ยแล้วดู สีหน้าไม่เหมือนเกมที่สอง
ใช่
รอยยิ้มหาย
เริ่มออกมา มีปัญหาแล้วครับตอนนี้ครับทางฝั่งทีม
เจ็ด สาม
โอเคช่าง หนองหานอุดรครับเอาละครับช่างคูณครับ ต้องเล่นเองเหมือนกันครับ เก่งบ้านมะขามครับไม่พลาด
หาได้แต้ม
ดูครับ
ครับ
เริ่ม เริ่มจะลากเล่นเองแล้วครับเจ้าเก่งจังหวะการรับลูกนี้แล้วสอดตัวขึ้นมาถึงหน้าเน็ตดูครับผม จังหวะสอดตัวเตะลูกนี้ครับ
คือความแตกต่างตัวนี้สังเกตเห็นได้นะครับในเซตตัดสินครับทั้งเก่งทั้งบอลนี้จะลากเล่นเองแล้ว
สี่ เจ็ด
จะไม่มีการชงให้ละ เอาละครับ ขึ้นมาหน้าตาข่ายครับและอุเทนกู้เขียวติดเน็ตมา
โอ้ติดครับเอาแล้วครับ
ได้แต้ม
เอาเลยครับมีหลุดให้เห็นเหมือนกันครับผม
เอาละครับแชมป์เก่าครับโดนไล่จี้มาครับคะแนนของทางด้านโอเคโรงหารอุดรครับ
พอมีความผิดพลาดจากทางฝั่งรุ่นพี่แบบนี้เนี่ยทำให้กำลังใจ
ครับ
รุ่นน้องอย่างเก่งบอลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแน่นอนเลยครับ
ใจพี่ใจน้องเลยครับงานนี้ครับวัดใจกัน
คือบางทีเนี่ยฝีมืออาจจะไม่ต่างกันแต่ว่าประสบการณ์ในเกมแบบนี้ถือว่าสำคัญนะ
พร้อม ห้า เจ็ด
เอาเลยครับจังหวะเกมเสิร์ฟของน้องเก่งลูกนี้ครับ เปิด ยกขึ้นมาแล้ว
เกี่ยวโอ้โห
ช่างคุณได้แต้ม
เกือบเกี่ยวได้เหมือนกันครับบอลน้อย
ครับ
สุดยอดนะครับต้องบอกอย่างนั้นครับอุเทนกู้เขียวครับ โอ้ยิ้มเลยครับน้องเก่งบอกว่าเออเหมือนจะ ทำได้ไงครับนี่ครับทิ้งตัวเลยครับ
พร้อมครับ แปดห้า
โอ้สุดจริงๆครับ
เอาเลยครับต้องละเอียดครับเก่งบอล
นักตะกร้อจากจังหวัดชัยภูมิครับสำหรับอาร์ตครับขึ้นมาหน้าตาข่ายครับฝั่งนู้นขอนแก่นครับโอ้พลาดครับ
ช่างคุณได้แต้ม
โอ้โหต้องการอีกสองคะแนนจะเป็นแชมเปี้ยนแชมป์แห่งประเทศไทยเลยนะครับในหลังเท้าครับครั้งที่สองนะครับ ของรายการตะกร้อซุปเปอร์แมตช์ไมไทย พี บี เอสครับ
เก้า ห้า
โอ้โหเจ้าปาร์คนี้ ถึงกับดีใจลั่นเลยครับเอาละครับลูกเสิร์ฟไปของอาร์ตโอ้บอลน้อยหลุดครับลูกนี้แต่ยังตามได้ครับ
หนองหานได้แต้ม
แต่ว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับตอนนี้ตามอยู่สามแต้มครับสำหรับโอเคหนองหานอุดรครับถ้าเกิดเรียกสมาธิกลับมาได้ทันเนี่ยมีโอกาส
แต้ม
ใช่ครับ
ยังมีโอกาสอยู่ครับ
หก เก้า
หกต่อเก้าครับศิริศักดิ์อนุรุณครับเสิร์ฟหยอดมาโอ้โหปาเก็บได้เฉยเลยและลูกนี้ส่งสกอร์รอได้เลยครับ โอ้ยิ้มแล้วครับตอนนี้ทั้งสองคนครับ
วางเท้าลูกนี้ครับ
และก็เป็น
Championship Point ครับของทางด้านช่างคูณครับ
เออ ครับแชมป์เก่าครับกำลังจะป้องกันแชมป์ได้ครับ
อีกแต้มเดียวเกม สิบ หก
เกมไม่เกมครับธนุสารวิโรจน์ครับวันนี้หัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์เสิร์ฟ
ลูกออก
โอ้ออกครับโอ้
หนองหานได้แต้ม
เอาเลยครับ
เจ็ด สิบ
สกอร์เจ็ดต่อสิบครับ สามแมตช์พอยต์เลยโอ
โอ้ออกไปเลยครับหลุดครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับช่างคูณชนะไปในเกมที่สามครับ
ลูกออ้ก ช่างคุณได้แต้มสิบเอ็ดเจ็ดเกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับ ผลการแข่งขันทีมหนองคูนชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตนะครับนักกีฬา
ช่างคูณชนะไปสองต่อหนึ่งเซตนะครับคว้าแชมป์นะครับตะกร้อคู่พิเศษครับเหลี่ยมหลังเท้าครับก็ถือว่าสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับสำหรับทีมช่างคูณนะครับพี่อาร์ตแล้วก็พี่ปักนั่นเองนะครับ
แสดงความยินดีครับ ครับ
ต้องบอกว่า
คือ พอเราดูในเซตที่หนึ่งเนี่ยเรา
ครับ
เดาไม่ได้เลยนะครับว่ารูปเกมจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ แล้วเซตที่สองก็สูสีแบบสุดๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
คือโอกาสในเซตสองของทางด้านทีมโอเคน้องหาที่จะปิดเซตนี้ก็มีนะ แต่ว่าทำไม่ได้ครับ
ครับ
กลายเป็นว่า ใจพี่ครับดีกว่าใจน้องแล้วครับ แล้วก็ประสบการณ์นะครับของธนุสารวิโรจน์ครับ แล้วก็อุเทนกู้เขียวครับ พาทีมช่างคูณครับคว้าแชมป์ไปครับ
ฝีมือเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันนะ แต่ว่าบางทีประสบการณ์และความนิ่งใครเรียกสมาธิกลับมาในเกมได้เร็วกว่ากันครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทั้งสองทีมเลยครับทั้งผู้แพ้และก็ผู้ชนะครับผม
ครับดีใจกับผู้ชนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้แพ้ครับ
ใช่ครับ
คว้าถ้วยรางวัลไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับ
ทีมช่างคูณนะครับผมสำหรับการแข่งขันนะครับ
ครับ
แล้วก็ เหลี่ยมหลังเท้าครับเนี่ยครับช่างคูณนะครับชนะไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับ
โอ้ผมใช้คำว่ามาแรงแซงทางโค้งได้ไหมพี่
ยี่สิบเอ็ด อ่า
ได้เลยครับ
ครับผม
<laughs> มาเข้าสู่ช่วงพิธีการมอบรางวัลในช่วงสุดท้ายกันเลยครับ
ครับ
สุดมันจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันสตรีทตะกร้อของเรานะคะ
อืม
นี่แค่สนามแรกค่ะ และตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าทีมใดได้เป็นแชมป์สตรีทตะกร้อประเภทเหลี่ยมหลังเท้าและแชมป์ได้แก่ทีม
ทีมช่างคุ
เย้
ณ
แสดงความยินดีค่ะ
ป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จครับผม
ใช่ค่ะ พี่อาร์ตท่าเรือแล้วก็ปักเตี้ยธนุศาสตร์นะคะ เอาชนะทีมโอเคน้องหานอุดร เก่งบ้านประขามแล้วก็บอลบ้านประขามได้ค่ะ
ครับผมเซตแรกครับแม้จะพ่ายไปก่อน สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ว่าสองเซตถัดมาครับพลิกกลับเอามาชนะได้ทั้งสองเซตเลย
ค่ะ